จ้ายาย
สุกยัง ไหนดูดิ ผมก็ว่ากลิ่นออกแล้วเพราะว่าผมยกดูโอ้กรอบนอกนุ่มในแข็งกระเด ครับยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube เมืองตลุงผักสดเนี่ย มี เขาเอาของมาฝากครับ ด้านในนะเนี่ยกล่องเนี่ยฮะ นี่กล่องนี้นะมาเมื่อกี้ครับ มาเมื่อกี้ครับ เอามาฝากเอ่อ มาจากมาจากที่ไหนนะ
ไม่รู้เขาบอกว่าของภูเขาไฟ
อ๋อของภูเขาไฟ ภูเขาไฟคือนะของภูเขาไฟนี่คืออะไรในกล่องนี้นะเรายังไม่เปิดให้ดูนะเพราะว่ามีลูกค้าที่อ่าเขามาซื้อของนี่แหละนะครับเขามาซื้อเขามาซื้อของนี่แหละเอามาฝากนะครับดูครับ
หนูไม่อยากให้เขาเลี้ยงอ่ะคือเขาชอบจูบชอบอะไรเนาะ
อะไร
ลูกชายน่ะเขาไม่จูบแม่เขาจูบแมว
<laughs>
เบื่อมากเลยหนูเอาไปทิ้งเลยหนูแอบเอาไปทิ้ง ใส่ถุงปุ๋ยใส่ถุงปุ๋ยหนูเอาไปทิ้งที่ป่า
อ๋อกินได้แล้วมันกรอบนอกนุ่มใน นะ นะครับ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูว่า มันมีอะไร
เขาทำประตูบ้านให้สีจากพี่ เขาการจะซื้อเข็นกลับบ้านด้วย
อ่ะนี่ครับ เปิดดูกันพร้อมกันครับ หนึ่งสองเวฟนี่ มาแล้ว เขาบอกว่า ของภูเขาไฟครับ เป็นทุเรียนนะ เป็นทุเรียนนะครับ เดี๋ยวนี้ทุเรียนก็เป็นราคาครับ นะอยู่ที่ อ่าระยองเนี่ยอยู่ที่จันเนี่ย อ่าวันนั้นผ่านมาซื้อนะครับโลละสองร้อยห้าสิบนะครับช่วงนี้ แต่ตัวนี้เป็นทุเรียนของอ่าศรีสะเกษนะเป็นทุเรียนภูเขาไฟครับ ไม่รู้ว่าสุกหรือยังนะ นะฮะสี่ลูกครับ ลูกละ ลูกละ หลายโลสวยฮะ
เอามาทำงาน เขาเรามาหลายวัน
อืม
ใส่ไข่ลูกค้าก็ด่า
เนี่ย
เก้าร้อยสิบบาทครับไม่รู้
มีแต่ลูกสวยๆนะครับ
ข้าบอกว่าเร็วๆหน่อยก็
นี่ครับ สวยมากครับลูกมีแต่รอนใหญ่ๆเลย
เร็วๆหน่อย
เป็นทุเรียนภูเขาไฟเป็นทุเรียนศรีสะเกษนะ ลูกค้ามาฝาก
คนด่าไม่ได้สวยคนเราเราแกะกินเลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ